King Cab SL นะครับ ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับของนิสสันนาวาร่าของเราผ่อนค่อนข้างจะถูกประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกันนิสสันเมกาออโตโมบิลครับ วันนี้นะครับการจะพามาดูเจ้ารถคันนี้ครับนิสสันนาวาร่าคิงแคปตัว SL ครับ King Cab SL นะครับ ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับของนิสสันนาวาร่าของเรานะครับ จะเป็นตัวที่ผ่อนค่อนข้างจะถูกนะครับ ประมาณอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เราทำเพื่อจะส่งมอบให้ลูกค้าแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ เจ้าตัวนี้เราใส่ชุดแต่งอะไรไปให้ลูกค้าบ้างนะครับ ตัวเริ่มต้นตัว SL นะครับ เพราะฉะนั้นกระจังหน้านะครับจะเป็นแบบดำด้านแบบนี้มาให้นะครับ แต่ว่ากระจังหน้าเนี่ยมีขนาดใหญ่เท่านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวการระบายความร้อนเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วนะครับ ไฟนะครับ ไฟหน้าจะเป็นที่แบบที่มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ แล้วนี่ครับที่ลูกค้า request เข้ามานะครับ ขอชุดแต่งแบบออฟโรดนะครับ วันนี้การจัดให้แล้วครับ เริ่มต้นเลยนะครับที่ ล้อแม็กครับ ล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กของซูดนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง all terrain นะครับขนาด 275/70 นะครับ ใส่มาให้ยุยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรา เสริมนะครับคิ้วซุ้มล้อนะครับ เพิ่มความดุดันให้ไปอีกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระบะจริงๆถ้ามาจากโรงงานนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีกันชนท้ายมาให้แบบนี้นะครับ ตัวนี้เราแถมเพิ่มให้คุณลูกค้าไปนะครับ ก็ ใส่ไปแล้วเนี่ยจะดูดุดันนะครับ ดูสวยงามคล้ายๆ ตัวยกสูงกันเลยนะครับส่วนตัวท้ายนะครับ ท้ายของเจ้ากระบะคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ จะมี signature ของเขาเลยนะครับ ก็จะเป็น ตัว ขอบกระบะด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ทำมามีประโยชน์นะครับ จะช่วยต้านลมนะครับทำให้ ท้ายเนี่ยไม่สะบัดเวลาขับเร็วๆนะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์ สำหรับใครที่ชอบนะครับสไตล์ออฟโรดแบบเบาๆนะครับแต่ความสวยงามขนาดนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือถ้าชอบแบบว่าดุดันเลยนะครับ มีสไตล์โคตรดุอีกนะครับ ที่เราเคยรีวิวไปแล้ว แบบนั้นก็จัดให้ได้นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านในครับ ตัวนี้นะครับของแถมไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ต้องบอกก่อนมีคิ้วซุ้มมีคิ้วประตูให้ด้วยนะครับ ทั้งตัวแคปแล้วก็ตัวประตูด้วยนะครับ แล้วก็ภายในครับ ภายในเดิมๆเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ มาจากโรงงานเป็นเบาะผ้า ตัวนี้เราไปทำเป็นเบาะหนังให้คุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบด้ายแดง นิสสันเมกาจัดให้ได้ครับ ก็ทำให้แบบนี้เลยครับ สวยๆเลย ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ ขนาดเล็กลงนะครับ หน้าจอเนี่ยขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นจอสัมผัสนะครับ ก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้แล้วนะครับ เพียงเสียบสายก็ใช้งานได้เลยนะครับ แคปเปิดได้ครับตัวนี้ นะครับ ของแถมก็เป็นนะครับเบาะแคปนะครับ แล้วก็ผ้ายางปูพื้นที่เป็นพรมกระดุมให้แบบนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ความเป็นนิสสันนะครับ signature ของเขาเนี่ยก็จะมีแอร์หลังนะครับตัวนี้ก็ยังขาดไม่ได้นะครับเพิ่มความสะดวกสบาย ในให้คนผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นนิสสันนาวาร่าตัว King Cab SL นะครับก็ตัวนี้นะครับมากับเจ้าขุมพลังนะครับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ163 แรงม้านะครับเพราะฉะนั้นอัตราการเร่งอัตราการตอบสนองเนี่ยค่อนข้างดีและแรงอยู่แล้วนะครับตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับที่ไม่ต้องการผ่อนแพงนะครับอยากผ่อนไม่เกินหมื่นนะครับ ผมอยากให้ตัวนี้นะครับเป็นทางเลือกหนึ่งของคุณลูกค้านะครับแล้วก็แนวทางที่เราพามาดูวันนี้ เราแต่งให้เป็นแนวทางว่า รถเราเนี่ยเอาไปแต่งแล้วสวยแค่ไหนนะครับเรามีการแต่งในหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นบนโชว์รูมที่เราเคยแต่งเคยพาไปรีวิวมาดูนะครับตัวนั้นก็จะมีสเกิร์ตรอบคันให้เห็นนะครับเป็นล้อแม็กล้อแต่งซิ่งก็มีนะครับ หรือคุณลูกค้านะครับอยากได้แบบว่าชุดแต่งออฟโรดดุดุจัดเต็มเลยแบบชุดโคตรดุที่เราเคยทำวิดีโอกันไปกันนะครับก็ขอฝากนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับ YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับเรามีคลิปอยู่ในนั้นหลายๆคลิปเลยนะครับฝากไปดูด้วยนะครับว่าเรามีรีวิวชุดแต่งแบบไหนไว้บ้างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องทางติดต่อของพวกเราไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook นะครับแล้วก็ LINE Official ของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับการขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าเรามีแนวทางการแต่งแบบไหนเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เราจะพามารีวิวกันอีกนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ